ขยับมาดูอีกพื้นที่หนึ่งนะคะในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะเพราะว่าเมื่อสักครู่เราพูดถึงแหล่งเรียนรู้ของชุมชนนะคะลองดูจากพิกัดนี้นะคะเป็นภาพของการเรียนรู้โรงเรียนริมรางค่ะคุณสุภการตระกูลเงินดีปักหมุดเล่าบรรยากาศที่นั่นนะคะ ห้องเรียนนี้อยู่ใต้รางรถไฟที่ขอนแก่นค่ะล่าสุดเขามีกิจกรรมเปิดบ้านโรงเรียนริมรางเทอมที่สองจัดการเรียนรู้ไปเมื่อวันเสาร์ที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะจุดที่เห็นในภาพคือชุมชนมิตรภาพอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เปิดบ้านโรงเรียนริมรางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเปิดพื้นที่การเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วมของเด็กๆและเยาวชนที่ขอนแก่นนะคะแต่เป็นส่วนสำคัญในการสื่อสารประเด็นปัญหาทางสังคมของชุมชนโดยเฉพาะโจทย์ความไม่มั่นคงด้านที่อยู่อาศัยของชุมชนริมรางรถไฟสิทธิสวัสดิการชุมชนและการเข้าไม่ถึงการศึกษาของเด็กๆค่ะน้องๆบอกเล่าเรื่องราวสื่อสารกันทุกวันเสาร์ตลอดระยะเวลาสามเดือนนะคะ
เรารู้สึกว่า ตัวน้องๆอะค่ะแบบ เกือบได้ศักยภาพที่แบบเออเราอาจจะแบบไม่เคยพบเพราะว่าในสามวิชาที่เราแบบที่พี่ๆออกแบบกันมาก็คือมันเป็นสามวิชาที่มันมาจากความต้องการของชุมชน แล้วก็มาจากสิ่งที่เราอ่ะมีแล้วก็มาจากชุดประสบการณ์ของแบบพี่ๆเขาด้วยอะค่ะแล้วเราก็ได้นำแบบเออทั้งบอร์ดเกมทั้งวิชา self care แล้วก็ทั้งวิชาเอ่อตัวเฮสื่อหรือว่าแบบสื่ออย่างง่ายอะค่ะซึ่งสามวิชาเนี้ยมันเป็นสามวิชาที่ตัวเราเองก็อาจจะแบบไม่ได้แบบเชี่ยวชาญแต่ว่าเราก็ยังมีพี่ๆที่แบบว่ามาจากเครือข่ายอื่นๆนะคะที่มาช่วยเหลือพวกเราให้ความรู้แล้วก็แบบสามารถเอาสิ่งเนี้ยไปแชร์ต่อกับน้องๆได้
ถ้านิยามคำว่า active learning เนี่ยเราก็จะนิยามถึงเรื่องของการที่ผู้เรียนมีการ มีกระบวนการเรียนรู้ทางด้านฐานหัว ฐานกายแล้วก็ฐานใจเนาะเราได้นำสามฐานนี้มาเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นแว่นตาในการออกแบบการเรียนรู้แต่ละครั้งที่จะเกิดขึ้นทำให้เขาได้ออกมาเจอโลกจริงเนาะที่นอกเหนือจากการเรียนในโรงเรียนนอกเหนือจากสิ่งที่เขาเรียนในหลักสูตรตัวชี้วัดแกนกลาง มันทำให้เขาหันมาสนใจสังคมว่าสังคมที่เขาอยู่อ่ะมันมีปัญหาอะไรแล้วมันแล้วเขาเองอ่ะมีบทบาทหรือมีพลังที่จะแก้ไขมันได้ยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ